ก็ พวกนายหิวหรือยัง ฉันเอาข้าวมาให้ ขอบคุณค่ะ เราหิวกันพอดีเลย งั้นเอาไว้นี่นะ ไม่รบกวนละ ว้าว น่ากินจัง พี่หมิง พี่ไม่ชอบคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอ ทำไมให้สองคนนั้นเข้ามา แล้วยังทำกับข้าวให้พวกเขาอีก เพราะว่าผู้ชายคนนั้นก็คือราชาปีศาจหนานจิงเฟิง ว่าไงนะ ปีศาจที่ทำร้ายเจ้านายของพี่ใช่ไหม อืม ฉันใส่ยาลงไปในอาหารของพวกเขา ถึงหนานจิงเฟิงจะเป็นปีศาจเก่งแค่ไหน ยานี้ก็ทำลายเขาได้ เพลง ตึกตึก ยาคงออกฤทธิ์แล้วจริงๆด้วย รีบไปดูเร็วเข้า พี่หมิง เป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆด้วย ในที่สุดฉันก็แก้แค้นให้ท่านได้แล้ว หนานจิงเฟิง ไปตายซะ นายคิดว่าวิธีนี้จะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอ หมิงอยู่ หนานจิงเฟิง ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกัน ทำไมเขาจะฆ่าหนานจิงเฟิง หนานจิงเฟิงยังรู้จักเขาอีก ห้ามกินนะ มียาพิษในนี้ หนานจิงเฟิง ยังไงวันนี้นายก็ต้องตาย เขาเป็นปีศาจ พริ้ง พี่หมิงจับผู้หญิงคนนี้เป็นตัวประกัน โอ้ย เป็นไรไหม งั้นพวกเราก็ไปตายด้วยกัน คำถามเจ้านายของหมิงอยู่เป็นใครกัน เอ พี่น้องตระกูลอยู่ บี ไม่รู้จริงๆ ซี ไม่สำคัญหรอก ยังไงเขาก็แพ้หนานจิงเฟิง บาย เชี่ย <laughs> หนานจิงเฟิง สวยแล้ววิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของเขาอยู่กับฉัน แบบนี้เขาต้องตายแน่ๆ ฉันไม่เป็นไร เซียวเซียวกอดฉันไว้ อืม อย่าหนีนะ พึบ ชิง เอาไงดี พวกเขาจะตามทันแล้ว ไม่มีทาง พี่หมิง ข้างในมันอันตราย พวกเรายังจะตามเข้าไปไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว เข้าไปข้างในคงไม่มีชีวิตรอดกลับมาหรอก อีกอย่างฉันรู้สึกว่าพลังของหนานจิงเฟิงกำลังอ่อนแอลง เคะเคะ นายโอเคไหม ฉันไม่เป็นไร รีบหาทางหนีกันเถอะ ที่นี่มันอันตราย ดีขึ้นหรือยัง อืม ใช่สิ นายกับหมิงอยู่เป็นอะไรกัน ทำไมเขาต้องแก้แค้นให้เจ้านายของเขาด้วยล่ะ เขาคือ เจ้านาย เขาคือ พูดต่อสิ เปล่าไม่มีอะไร เธอไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้หรอก เชอะ ไม่เล่าก็แล้ว ไม่เล่าแล้ว ฉันจะไปรู้ได้ไง ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา ที่นี่ยังโดนคนวางยา แล้วยังซวยมาจากปีศาจด้วยกันอีก เฮ้ย ฉันจะมีชีวิตรอดออกไปไหมเนี่ย ล้มลง หนานจิงเฟิง ลุกขึ้นสิ อย่าเพิ่งหลับ เซียวเซียว ฉันเหนื่อยเหลือเกิน อยู่แบบนี้นะ อย่าดิ้น แต่ว่า แคะแคะแกล้งทำ ก็ได้ก็ได้ ฉันไม่ดิ้นแล้ว คำถาม ทำไมหมิงอยู่บอกว่า ถ้าเข้ามาที่แห่งนี้แล้วจะไม่มีชีวิตรอด เอ ถ้ำนี้มีผี บี ถ้ำนี้มีกลุ่ม เอฟ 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 ซี รอให้นักแต่งแต่งงานก่อน แล้วค่อยเขียนให้พวกเขาออกมา มโน บาย เอ๊ะ หนานจิงเฟิง หายไปไหนแล้ว หนานจิงเฟิง หนานจิงเฟิง ว้าว สวยจัง คิดไม่ถึงว่าภูเขา น่ากลัวแบบนี้จะมีดอกไม้สวยขนาดนี้ หนานจิงเฟิง มาอยู่ที่นี่เอง ตื่นแล้วเหรอ มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียว ที่นี่สวยดี เซียวเซียว เธออยากอาบน้ำไหม No พุบ หนานจิงเฟิงนายทำอะไรเนี่ย เซียวเซียว ฟังให้ดีนะ ถ้าเธอไม่อยากให้ปีศาจตามตัวเธอ เธอต้องอยู่ในน้ำนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง น้ำตกกรองนี้สามารถดับกลิ่นปีศาจในตัวเธอได้ ถ้าเธอแช่อยู่ในตในนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะไม่มีปีศาจตนใดรู้ว่าเธอเป็นปีศาจ นายล้อเล่นใช่ไหม แช่อยู่ในนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็จะไม่มีปีศาจตามล่าตัวฉันได้ หรือว่าเขาจะรู้ว่าวันก่อนฉันถูกปีศาจพวกนั้นตามล่า แช่ซะ ฮะ หนานจิงเฟิงจะไปไหน ไอ้บ้า หนานจิงเฟิงจะทิ้งฉันไว้คนเดียวไม่ได้นะ นี่กลับมาก่อน ฉันตัวเปื้อนหมดแล้ว ทำไมต้องชอบด่าฉันลับหลังอยู่เรื่อยเลยฮะ บ้า ฉันจะไปด่านายได้ไง ฟังผิดแล้วแหละ หรอ มานี่ ไม่เอา ตะกี้ฉันเพิ่งด่าเขา ถ้าฉันเข้าใกล้ ถ้าฉันเข้าใกล้เขา เขาต้องกินฉันแน่ๆ ให้ตาย ให้ตายก็ไม่ไป หึ อะ สำนึกผิดหรือยัง รู้แล้วนะ ไม่ด่าอีกแล้วก็ได้ อาปาก อา อะ แอปเปิ้ล ที่แท้เขาไปหาแอปเปิ้ลมาให้ฉันกินเหรอเนี่ย มองอะไร กินซะสิ อืม วาด เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้การละ มาก ตายแล้ว นั่นมันตัวอะไรน่ะ ราชาปีศาจเสือ ปีปีศาจเสือ บนโลกนี้ฉันนึกว่าจะมีแค่ปีศาจแต่ยังมีปีศาจที่เป็นสัตว์อีกเหรอเนี่ย คำถาม โห ราชาปีศาจเสือจะออกมาแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ A ก็แค่สัตว์ตัวเดียวหนานจิงเฟิงเอาอยู่ B หนีสิครับ C รู้แบบนี้ก็ดี ฉันจะจับไปเล่นละครสัตว์กิกิบาย อ่า ฟึก พลังต้าน งา อา หนานจิงเฟิง ราชาปีศาจเสือเก่งจริงๆ หนานจิงเฟิงจะหมดพลังแล้ว เขาจะเป็นอะไรไหมนะ แช่อยู่ตรงนั้น เข้าใจไหม หากเกิดเรื่องอะไรขึ้น อย่าออกมาเด็ดขาด เลือด เลือดของเขา เขาจะอ้วกเป็นเลือด หมอกหนานจิงเฟิงระวัง ตึก เอือก เอาไงดี หนานจิงเฟิงไม่รอดแน่ๆ หนานจิงเฟิง ต้องเอามันออกไปให้พ้น ห้ามมันทำร้ายเซียวเซียวแฮะแฮะเซียวเซียวกลับไปซะ ไม่รู้ว่าความกล้านี้มาจากไหน ตอนนี้ฉันก็แค่อยากอยู่ข้างๆเขา ฉันต้องปกป้องเขาถึงฉันจะไม่มีพลังพอแต่ฉันก็หนานจิงเฟิง นายต้องไม่เป็นอะไร ฉันจะเอาพลังทั้งหมดของฉันปกป้องเขา ฉันจะปกป้องนาย เซียวเซียว อา เว่ยเอ๋อ ท่านนายพล เด็กของเราส่งข่าวมาว่าได้กลิ่นเว่ยเอ๋อที่ภูเขาอูจู้ครับ อืม ดี ดีมาก กลิ่นแรงจริงๆ อาเซียวเซียวตกลงมันเกิดอะไรขึ้น องค์หญิง ใช่องค์หญิงจริงๆใช่ไหม กลิ่นนี้ลอยมาจากภูเขาอูอูจู้ ปวดหัวจัง ฉันอยู่ในถ้ำแล้ว หนานจิงเฟิง ตื่นแล้วเหรอ หนานจิงเฟิงนายไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วราชาปีศาจเสือถูกนายจัดการแล้วเหรอ เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ คำถาม หนานจิงเฟิงรู้ว่าเซียวเซียวเป็นเว่ยเอ๋อแล้วทำไมเขาไม่บอกเธอซะ A มีคนอยากจะจับตัวเธอ ฉันก็ต้องปกป้องเธอสิ B แกล้งให้เหยื่อตายใจไว้ก่อน ดูสิว่าเธอจะเก่งแค่ไหน C ตอนนี้หาทางออกให้ได้ก่อนเถอะ เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ จำไม่ได้ ฉันจำได้แค่ว่าฉันวิ่งไปหาหนานจิงเฟิงแล้วหลังจากนั้น จำไม่ได้ก็ช่างเถอะ ทำไมหน้านายซีดแบบนั้น ฉันไม่เป็นไร หนานจิงเฟิง ถ้าเขาไม่ถ่ายวิญญาณมาให้ฉันเขาคงไม่เป็นแบบนี้ ตัวร้อนแบบนี้ต้องเป็นไข้แน่ๆ <laughs> ฉันไม่ตายง่ายหรอก จะกังวลไปทำไม ก็ต้องกังวลสิ หนานจิงเฟิง ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ ถ้าครั้งต่อไปมีอันตรายแบบนี้อีก นายดูดวิญญาณจากตัวฉันไปเลยนะ ยายโง่ ถ้าฉันดูดวิญญาณเธอไป เธอก็ต้องตาย ไม่กลัวหรือไง นายเป็นคนให้ชีวิตฉันถึงฉันตายก็ไม่เป็นไร โง่จริงๆเลย เซียวเซียว ฉันอยากให้เธออยู่ข้างๆฉันไปชั่วนิรันดร์ โอ๊ยหนาวหนาวหนาวฉันจะไปหาอะไรมาก่อไฟก่อน พวกนายเป็นใคร นางคนนี้เหรอที่เคยจับนายท่าน ท่านนายพล เธอคืออายเซียวเซียว ชะชะฉัน ฮึ คิดไม่ถึงจริงๆ เว้ย อายเว่ยเอ๋อกลับชาติมาเกิดจะอ่อนแอได้เพียงนี้ นายพลคนนี้รู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นเว่ยเอ๋อ ใครคือเว่ยเอ๋อ นายจำคนผิดแล้ว ทำไมยายนั่นยังไม่กลับมาอีก จิงเฟิง เจอนายสักที เหลิงถิง นายมาได้ยังไง ฉันได้รับข่าวมาว่าท่านนายพลพาคนที่มาที่เขาอูจู้ คำถาม ทำไมท่านนายพลอยากฆ่าไอเซียวเซียวด้วย A ทั้งรักทั้งแค้น B แค้นนี้ต้องชำระ C ยืมเงินแล้วไม่คืน